Clear that we've achieved the most. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president. Of President of the United States. Will, to the best of my ability.
เราเที่ยงคืนที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทยทรัมป์นะคะเข้าพิธีสาบานตนขึ้นเป็นผู้นำสหรัฐสมัยที่ 2 ของตัวเองทรัมป์มีแนวโน้มจะสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อการเมืองบนเวทีระหว่างประเทศในหลายด้านด้วยกันโดยทันทีที่ปรากฏว่าเมื่อเขาสาบานตนเสร็จสิ้นมีการลงนามคำสั่งสำคัญหลายฉบับทันที
อืม อืม
หนึ่งในคำสั่งสำคัญคือการถอนตัวสหรัฐออกจากองค์การอนามัยโลกค่ะ
ครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวที่สหรัฐอเมริกานะคะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารนำสหรัฐออกจากการเป็นสมาชิกองค์การอนามัยโลกหรือ WHO โดยให้เหตุผลว่าหน่วยงานดังกล่าวบริหารจัดการวิกฤตโควิด -19 ผิดพลาดและไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีความอิสระจากการแทรกแซงทางการเมือง
อืม
โดยก่อนหน้านี้ทรัมป์เองเคยลงนามในคำสั่งแบบเดียวกันมาแล้วเมื่อปี 2020 ซึ่งเป็นช่วงของการแพร่ระบาดใหญ่ของโรคโควิด -19 โดยให้เหตุผลว่า WHO อยู่ภายใต้อิทธิพลของจีน แต่การที่กระบวนการพ้นจากสมาชิกต้องใช้ระยะเวลายาวนานถึง 1 ปี ถึงจะมีผลอย่างเป็นทางการทำให้ผู้นำสหรัฐที่มารับตำแหน่งต่อจากทรัมป์ณเวลานั้นคือโจไบเดนสามารถใช้อำนาจยกเลิกคำสั่งดังกล่าวได้นี่พอกลับมายกเลิก
อืม
ทรัมป์ก็เขียนต่อไปทันทีนะคะลงนามทันทีขณะเดียวกันผู้นำสหรัฐลงนามเพิ่มเติมในคำสั่งฝ่ายบริหารเลื่อนการแบนแอปพลิเคชัน TikTok ออกไปอีกอย่างน้อย 75 วันนะ
อืม
อันนี้เป็นอีกเรื่องใหญ่ของทรัมป์
ครับ
แม้กฎหมายซึ่งบัญญัติโดยสภาคองเกรสเมื่อปีที่แล้วกำหนดให้ต้องมีผลเมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมา อนาคตของ TikTok ยังไม่แน่นอนเนื่องจากยังคงมีเงื่อนไขสำคัญคือการที่บริษัท ByteDance บริษัทแม่ของ TikTok
อืม
มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงปักกิ่งของจีนและเป็นเจ้าของ TikTok คือเงื่อนไขก่อนนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ByteDance ต้องมีการขายกิจการในสหรัฐ
อืม อา
ต้องมาเปิดในสหรัฐด้วยทีนี้ต้องดูกันว่าจะเป็นยังไง
ครับ
นอกจากนี้คำสั่งฝ่ายบริหารชุดแรกที่ทรัมป์ลงนามในวันแรกของการทำหน้าที่ผู้นำสหรัฐอภัยโทษให้แก่ผู้ต้องหาราว 1,500 คนซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุจลาจลที่อาคารรัฐสภาในกรุงวอชิงตันเมื่อวันที่ 6 มกราคมปี 2021 การถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีสว่าด้วยการลดโลกร้อนและอีกข้อคือการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่ชายแดนติดทางภาคใต้ที่ติดกับประเทศเม็กซิโกเพื่อแก้ไขปัญหาผู้อพยพค่ะ
ครับ